สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรวมอาวุธทั้งหมดใน Squid Game ซีซั่นสอง ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งตัวของ Squid Game ซีซั่นสอง พระเอกอย่างซนกีฮุนจะเป็นการกลับมาของเขาที่มาล้างแค้นกับพวกที่ทำกับเขาเอาไว้ในภาคที่แล้ว ซึ่งซนกีฮุนของเรานะฮะต้องกลับมาเล่นเกมนรกนี้อีกครั้ง แต่ว่าในเนื้อเรื่องมีการใช้อาวุธเยอะแยะกันมากมาย และในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอาวุธทั้งหมดใน Squid Game ซีซั่นสอง ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน อันแรกที่เราพูดถึงกับ Smith and Wesson Model สิบเก้า ซึ่งปืนอันนี้จะอยู่ในฉากที่พี่เซลแมนหรือกงยูของเราเป็นคนใช้ ซึ่งตัวของ Smith and Wesson Model สิบเก้า จะผลิตอยู่ที่ Smith and Wesson ในประเทศสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ขนาดกระสุนอยู่ที่ จุดสามห้าเจ็ด แมกนัม ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สี่ นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบสี่ กรัม จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ ห้าสิบ เมตร จนถึง หนึ่งร้อย เมตร ระยะยิงป้องกันตัวอยู่ที่ สาม จนถึง ยี่สิบห้า เมตร ระยะความแรงอยู่ที่ เจ็ดร้อย จนถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ จูล ความจุกระสุนอยู่ที่ หก นัด ซึ่งปืน Smith and Wesson Model สิบเก้า เป็นปืนลูกโม่ที่มีระยะยิงในระยะใกล้ เหมาะกับการใช้งานทางด้านการกีฬาและการป้องกันตัว ด้วยเรื่องของความแม่นยำที่มีความทนทานสูงก็เหมาะการยิงระยะใกล้ ซึ่งปืนชนิดนี้ที่กงยูของเราฮะไว้เล่น Russian Roulette พร้อมกับตัวของซนกีฮุนด้วยฮะ แต่ว่าตัวของเซลแมนของเราแพ้กันไปทำให้ซนกีฮุนเป็นคนใช้คนล่าสุดในเนื้อเรื่องกันนะครับ อันต่อมาฮะกับ Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ จะมีทั้งรุ่น เอ สาม และ เอ ห้า แต่ว่า เอ สาม เอ ห้า ไม่ต่างกันฮะ ต่างกันอย่างที่มันปรับศูนย์กันได้ ซึ่งตัวของ Heckler and Koch จะปรากฏตัวอยู่ที่ทหารชุดสีชมพูนะฮะ หน้ากากสามเหลี่ยมเนี่ยเป็นคนใช้ ซึ่งตัวของ Heckler and Koch นะฮะ ผลิตโดยบริษัท Heckler and Koch ในประเทศเยอรมนี ปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าหกหก นั่นเอง ซึ่งขนาดกระสุนอยู่ที่ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร พาราเบลลัม ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร วงเล็บ แปดจุดเก้า นิ้วนั่นนะครับ ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้า จนถึง สามจุดสี่ กิโลกรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อย เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ ยี่สิบห้า จนถึง หนึ่งร้อย เมตร ความแรงของปืนอยู่ที่ หกร้อย จนถึง เจ็ดร้อย จูล ความจุอยู่ที่ สิบห้า จนถึง สามสิบ นัดนะครับ ซึ่งตัวของ Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ เป็นปืนระยะการยิงอยู่ในระยะกลางและใกล้ ซึ่งมีความแม่นยำที่สูงมาก แล้วก็มีการใช้งานที่หลากหลาย ซึ่งเหมาะกับการปฏิบัติการในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แออัดในการรักษาความปลอดภัย ปืนนี้นี่เหมาะกันอย่างมาก ซึ่งตัวของ Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ คนใช้ก็จะมีตั้งแต่ตัวของทหารชุดสีชมพูหน้ากากสามเหลี่ยมใช้จัดการผู้เล่น และผู้เล่นชุดสีเขียวก็แย่งปืนของทหารมาใช้เหมือนกันฮะสำหรับตัวของ Heckler and Koch อันต่อมากับตัวของปืนอันนี้เลยครับ Springfield Army Mix Spec เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง ซึ่งตัวของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะฮะจะอยู่ในฉากที่ฟอนต์แมนเป็นคนใช้ ซึ่งตัวของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง จะผลิตอยู่ที่ Springfield Army บริษัทที่ผลิตอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตัวของปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าสองสี่ ขนาดกระสุนอยู่ที่ จุดสี่ห้า เอ ซี พี ขนาดลำกล้องอยู่ที่ ห้า นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม ระยะยิงหวังผลอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบห้า เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า เมตร ความแรงของกระสุนอยู่ที่ สี่ร้อย ห้าสิบ จนถึง หกร้อย จูลบรรจุกระสุนอยู่ได้ เจ็ด นัด ซึ่งข้อมูลของตัว เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง เนี่ยโอ้โหเป็นปืนพกที่มีความทนทานและความแม่นยำสูงมากเหมาะกับการใช้งานในการป้องกันตัวและการฝึกฝนทักษะการยิงกันนั่นเอง ซึ่งตัวของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ของเรานะฮะตัวของฟอนแมนของเราฮะใช้เก็บตัวของอ่าพี่จองแบของเราฮะเพื่อนพระเอกของเรานะโผล่มาอยู่ตอนสุดท้ายในซีรีส์กันนะครับ อันต่อมาฮะกับ Smith and Wesson Model สิบ ซึ่ง Smith and Wesson Model สิบนะฮะคนใช้นั่นคือทหารหน้ากากสี่เหลี่ยมชุดสีชมพูนั่นเอง ซึ่งข้อมูลตัวของ Smith and Wesson Model สิบ เนี่ยโอ้โหผลิตที่ Smith and Wesson ในประเทศสหรัฐอเมริกา ปีการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับขนาดกระสุนอยู่ที่จุดสามแปด Special ขนาดลำกล้องมีตั้งแต่ สอง นิ้วจนถึง หก นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า จนถึง หนึ่ง กิโลกรัมระยะหวังผลอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบห้า เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบ เมตร จนถึง ยี่สิบห้า เมตร ความแรงของปืนอยู่ที่ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย จูลนะครับบรรจุกระสุนอยู่ที่ หก นัดซึ่งตัวของ Smith and Wesson Model สิบ นะฮะจะเป็นขนาดปืนลูกโม่ขนาดกระสุนจุดสามแปด Special เหมาะกับการใช้งานที่ง่ายต่องานของตำรวจการป้องกันตัวการซ้อมยิงปืนปืนนี้เนี่ยเหมาะมากและตัวของ Smith and Wesson Model สิบ นะฮะไอทหารชุดสีชมพูหน้ากากสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นคนใช้งานและตัวของพระเอกของเราเนี่ยแย่งปืนนี้มาจากการพวกทหารชุดชมพูกันด้วยนะครับอันต่อมาฮะกับปืนก๊อกสิบเจ็ดตัวของปืนก๊อกสิบเจ็ดฮะจะโผล่มาอยู่ในฉากที่พระเอกของเราฮะเจอฟอนต์แมนในความฝันกันนั่นเองซึ่งตัวของก๊อกสิบเจ็ดนะฮะผลิตโดยบริษัทก๊อก จี เอ็ม บี เอช ในประเทศออสเตรียกันนะครับปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ขนาดกระสุนอยู่ที่ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตร Parabellum ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สี่จุดสี่ นิ้วและน้ำหนักอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้ากรัมระยะหวังผลอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบห้า เมตรระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ สิบ เมตรจนถึง ยี่สิบห้า เมตรความแรงของปืนอยู่ที่ ห้าร้อย จนถึง หกร้อย จูลกันนะครับและความจุกระสุนอยู่ที่ สิบเอ็ด นัดก๊อกสิบเจ็ดฮะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัติ เก้า มิลลิเมตรมีน้ำหนักเบาความจุเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเยอะกันมากแล้วเหมาะกับการป้องกันตัวการใช้งานทางด้านกฎหมายและงานยุทธวิธีก๊อกสิบเจ็ดเนี่ยเหมาะมากซึ่งปืนของก๊อกสิบเจ็ดนะฮะซงกีฮุนของเราฮะเจอฟอนต์แมนเนี่ยก็ยิงใส่กันยับเลยฮะซงกีฮุนเป็นคนใช้กันนั่นเองกันนะครับอันต่อมาฮะกับ Heckler and Koch พี เอส จี วัน นะครับปืน เอช เค พี เอส จี วัน นะฮะโผล่มาอยู่ในฉากที่ทหารชุดชมพูหยุดรถลูกน้องพระเอกในฉากแรกกันนั่นเองซึ่งตัวของ Heckler and Koch พี เอส จี วัน ฮะผลิตบริษัท Heckler and Koch ในประเทศเยอรมนีผลิตอยู่ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ขนาดกระสุนอยู่ที่ เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต้ขนาดลำกล้องอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดแปด กิโลกรัมระยะหวังผลอยู่ที่ หกร้อย จนถึง แปดร้อย เมตรระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ สามร้อย เมตรจนถึง หกร้อย เมตรความแรงของปืนอยู่ที่ สามพัน จนถึง สามพันสามร้อย จูลอ่าความจุกระสุนอยู่ที่ ห้า นัดซึ่งตัวของ Heckler and Koch พี เอส จี วัน ฮะเป็นปืนไรเฟิลซุ่มยิงเหมาะกับการยิงระยะไกลฮะที่ต้องการความแม่นยำสูงมากซึ่งปืนชนิดนี้นะฮะ พี เอส จี วัน เนี่ยโอ้โหทหารชุดชมพูฮะเก็บในเกม เอ อี ไอ โอ ยู หยุดลูกน้องในรถของพวกพระเอกฮะก่อนโดนกันมาแล้วเพราะปืนชนิดนี้เนี่ยโอ้โหถือว่าใช้งานได้เด่นมากในซีรีส์กันเลยนะครับอันต่อมากับ Type ห้าสิบหก Assault Rifle ซึ่งตัวของ Type ห้ ห้าสิบหก Assault Rifle จะอยู่ในฉากที่ตัวของฮังจุงโฮฮะหยิบปืนของพระเอกมาดูในห้องของคลังอาวุธ ซึ่งตัวของ Type ห้าสิบหก Assault Rifle ผลิตโดยบริษัท Chinese North Industrial Group Corporation ผลิตอยู่ในประเทศสหรัฐประชาชนจีน ปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าห้าหก ขนาดกระสุนอยู่ที่ เจ็ดจุดหกสองคูณสามสิบเก้า มิลลิเมตร ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อย จนถึง สามร้อย เมตร ความแรงของกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองร้อย จูล ความจุกระสุนอยู่ที่ สามสิบ นัด Type ห้าสิบหก Assault Rifle นะฮะ เป็นปืนจู่โจมของจีนที่พัฒนามาจาก เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่มีความทนทานสูงใช้งานง่าย เหมาะกับการรบทุกสภาพแวดล้อมนะฮะ เหมาะกับการใช้งานทางทหาร ซึ่งตัวของ Type ห้าสิบหก Assault Rifle ของเราฮะ โอ้โห ไอตัวของฮันจุงโฮมาหยิบคลังอาวุธมาดูฮะ และตัวของพระเอกของซงกีคุนก็ยิงทดสอบกันเล่นกันให้ดูกันเลยฮะสำหรับปืนชนิดนี้ อันต่อมาฮะกับตัวของ Colt เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง นะฮะ ซึ่งตัวของ Colt เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง ฮะจะอยู่ในฉากที่ลูกน้องพระเอกฮะทดสอบการยิงกันนั่นเอง ซึ่งตัวของ Colt เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยผลิตที่บริษัท Colt Manufacturing Company ในประเทศสหรัฐอเมริกา ปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ขนาดกระสุนอยู่ที่ ห้าจุดห้าหกคูณสี่สิบห้า มิลลิเมตร นาโต้ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กิโลกรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ สี่ร้อย จนถึง หกร้อย เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตร ความแรงของปืนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย จูล ความจุกระสุนอยู่ที่ สามสิบ นัด ซึ่ง Colt เอ สี่ เอ็ม หนึ่ง ฮะเป็นปืนเล็กยาวที่มีความคล่องตัวสูง อัตราการยิงเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ได้กันเลยครับ และเหมาะกับสมในการใช้งานทางการทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษ การรบในระยะใกล้และระยะปานกลาง ปืนนี้เหมาะสมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวของ Colt เอ็ม สี่ เอ็ม หนึ่ง ฮังจุงโฮของเราฮะใช้ลูกน้องพระเอกเนี่ยเอาปืนเนี่ยไปสำรวจกันด้วยฮะตอนที่ขึ้นเขาแล้วก็เอาลูกน้องของพระเอกทดสอบการยิงกันด้วยกันนะครับ อันต่อมากับ Smith and Wesson Model สามสิบหก ซึ่งตัวของ Smith and Wesson Model สามสิบหก อยู่ในฉากที่ตัวของฮังจุงโฮเนี่ยมาหาพระเอกที่บ้านกันเลยนะครับ ซึ่งตัวของ Smith and Wesson Model สามสิบหก ผลิตที่บริษัท Smith and Wesson ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งปีการผลิตอยู่ที่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ขนาดกระสุนอยู่ที่ จุดสามแปด Special ขนาดลำกล้องอยู่ที่ สอง นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ระยะหวังผลอยู่ที่ ยี่สิบห้า จนถึง ห้าสิบ เมตร ระยะปะทะที่เหมาะสมอยู่ที่ ห้า จนถึง ยี่สิบห้า เมตร และความแรงของปืนอยู่ที่ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย จูล ความจุกระสุนอยู่ที่ ห้า นะ ซึ่งปืน Smith and Wesson Model สามสิบหก เป็นปืนลูกโม่จุดสามแปด Special ขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับการป้องกันตัวและใช้ในงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนะฮะ ซึ่งปืน Smith and Wesson Model สามสิบหก ฮังจุนโฮของเราเนี่ยเอาปืนเนี่ยมาขู่พระเอกกันด้วยฮะก่อนที่จะเจรจาตกลงอะไรกันกันนะครับ ก็จบไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้ฮะอยากรู้คลิปอะไรเกี่ยวกับการใช้อาวุธในเรื่องหนังต่างๆ หรือตัวละครใช้ยังไงฮะเดี๋ยวมาขอกันได้ในคอมเมนต์ฮะเดี๋ยวเราจะจัดให้ทุกเรื่องทุกตัวละครเดี๋ยวทำให้กันอย่างแน่นอนฮะซึ่งวันนี้มีอะไรจะพูดแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีนะครับทุกคน